คือวัฒนธรรมการให้ของขวัญกันในวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวัฒนธรรมของต่างประเทศนะคะ ทั้งยุโรปอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นอาจจะถ้าใครเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่น รุ่นพี่อย่างเงี้ยแล้วแบบไม่กล้ามองหน้า ต้องเคยอ่านเนาะก็เอาจริงๆแล้วอะสำหรับเราคิดว่าถ้ายังไม่ได้รู้จักสนิทสนมกันมาก หรือแบบอะไรอะเราซื้อของให้เขามันก็จะดู weird ปะสำหรับเราเรารู้สึก weird นิดนึง เพราะมันไม่ใช่วัฒนธรรมบ้านเราที่จะมาเจอกันแล้วแบบมีแบบ ยกเว้นว่าก่อนหน้านั้นมีการสนทนาพูดคุยกัน แล้วคุณไปต่างจังหวัดมา หรือแบบไปตลาดหนองมนมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเธอข้าวต้มมัดเจ้านี้อร่อยมากเว้ยซื้อมาฝากเว้ยน่ารักดีมันก็จะดูแบบมีกระจิตกระใจมิตรจิตมิตรใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนมาออกมาจากบ้านเฉยๆแล้วจะอยู่ดีๆต้องแบบไปซื้อช็อกโกแลตโกไดบ้ามาฝากอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ใช่ป่ะหรือจะแบบเอาจริงๆจะดู desperate มากขึ้นไปอีกถ้าเกิดเป็นเดทแรกแล้วแบบนี่ฉันนั่ง spend time เวลาแบบครึ่งวันเพื่อทำช็อกโกแลตมาฝากเธอเลยอีนี่จะดูโรคจิตมากหยุดเข้าใจใช่ป่ะคือมึงแบบเฮ้ยเขายังไม่ทันเป็นอะไรกันเลยหมกมุ่นขนาดนี้แล้วเหรอไม่อีก3เดทไม่ซื้อเกงในให้กูเลยอะถักโครเชต์หน้าหนาวแล้วเนาะเป็นห่วงอย่างเงี้ยขำเพราะมันจริงใช่ป่ะมันดู weird มันดู freak out อะเหมือนแบบเฮ้ยเธอเราคือเรายังคือแล้วผู้ชายค่อยๆแบบ ตากล้องผู้ชายถึงขั้นหันบอกว่าจริงหลอนจริงหลอนจริงไม่โอเค ไม่ต้องขนาดนั้นช่วงแรกๆของการเดทกันหรือว่าการเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆอย่าเพิ่งทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินไป เพราะอะไรเนี่ย Why Men Love Bitches บอกไว้อันนี้เอามาแชร์ให้อ่านเผื่อใครขี้เกียจอ่านเขาบอกว่าถ้าคุณมี standard ของการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรกนะคุณจะทำน้อยกว่านั้นไม่ได้แล้ว แล้วผู้ชายจะสบายจะเคยตัว จะรู้สึกเหมือนแบบว่าก็นางก็ว่างก็เจอกันครั้งแรกก็ว่างก็อยู่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกหลังจากนั้นนะคอยได้ตลอดอีนี่คืออีคอยได้ชื่อเล่นชื่อคอยได้ <laughs> เนาะคือใช่ปะกลายเป็นแบบน้องคอยได้ไม่รีบจะไม่มีคำว่ารีบเลยแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนว่าเรา available สำหรับเขาตลอดเวลาซึ่งมันไม่จริงในชีวิตจริงคือนี่ไม่ใช่เกมนะแต่ในชีวิตจริงไม่มีใคร available สำหรับใครตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่าทำเกินความเป็นจริงในความรู้สึกของเราเพราะเมื่อมันเกินเมื่อไหร่แล้วแบบเขาชินแล้วอะคุณทำน้อยกว่านั้นไม่ได้แล้วคุณผิดทันที